ฉันก็บึ้ง
โอ้ย มึงลูกหลานจำรูนหรือเปล่าไอ้เวนซีดนานจังเลย
ลิเกมาถึงฉันก็บึ้งมาหา ลิเกจ้า ลิเกจ้า
คืนนี้นาให้เล่นดีดีตัวโกงก็โกงแม่กันดีดีพระเอกก็ร้องว่ากันดีดี
แม่ชาเหลือ ไปเป็นกะหรี่
ก็เลย ไอ้เวน
เอ้ยขายพันหมี
ไอ้เวนถ้าแม่มึงเป็นกะหรี่แม่มึงไม่ดิ้นทั้งคืนแน่
ฮะ หาเอ้ยลองพิษกุยหาฟัด เอา
ตัวโกงก็โกงกันดีดีพระเอกก็ร้องแม่กันดีดีนางเอกก็รำกันให้ดีดี ระนาดก็ให้ตี เอาดีดีใครใครก็ชอบดีดีทั้งนั้นสาธุรางวัลดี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  เผื่อได้เพิ่ม
นั่นคือ
ไม่
ดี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 ้
เอ ย เผาพ่อมึงสิ
ดีเดี๋ยวพอแล้วดีต่ออะไร
เดี๋ยว มึงก็เนาะให้รางวัลดีๆกูเขาไม่ได้มาแจกพวกเองดอกวันนี้เขาจะมารับ
รับอะไร
กระตังแจกจากน้ำหนึ่ง
นะ
เขารอบางคนก็ได้แล้วแต่ก็ยังไม่ให้ลิเกเลย
อ๋อ โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นบอกมึงอย่าลืมบอกพ่อนาเด้อกูช่วยเต็มที่เลยวันนี้
โอ้ไม่ลืมง่าย
อาฉันชื่ออาจ่าแป้น จ่าแป้นนามสกุล ปกปิด
ไอเวน ไอเวน
เขาต้องมีนามสกุล
ไอเวนหวยออก88เพราะมึงคนเดียวนี่แหละก็มึงชื่ออะไรนะ
ชื่อจ่าแป้น
จ่าแป้น
จ้า
มึงไอ้นายล่ะ
ฉันชื่อจ่าปูด
ชื่ออะไรนะ
จ่าปูด
จ่าปูด
จ้า
เฮ้ยแล้วกูล่ะวะ
เอาแล้วกูตั้งให้
มีมึงแป้น
แป้น
นี่ปูดปออักษรปอ
ใช่
ชื่ออะไร
ไอ้เป็ด
เป็ด
มึงชื่อไอ้เป็ดเท่
คือ
ไปไหนสาวที่เรียกมึงไอ้เป็ด
ไอ้เวนเราไม่คิดว่าเขาจะมาหยอดเหรียญกูต้องหอนเสียงเป็ดนะ
แล้วเวลามึงไปเล่นแถวลิเกเขมรเด้อเขมรก็จะเรียกมึง
ว่าไง
ไปไหนไปเปรตเปรต วันนี้เปรตไอ้วันนี้เปรตกระดาวไปอย่าง
โอ้โห อ๋อเปรตเปรตไม่มีแรงเปรตไม่ได้กระเดาจะไปเปรตนะ
กระดาวแปลว่าร้อน
อ๋อจะเปรตกระเดาทั้งวัน
อ๋อ
เปรตร้อนทั้งวัน
นี่เรามีเจ้านาย
เจ้านายเราปกตรงเลยกูไม่ค่อยชอบดอกแต่จำเป็นจำใจต้องชอบ
ใช่
เป็นคนที่คบไม่ได้แต่ต้องคบ
เหมาะ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้หอกหัก
ของพ่อของพี่เป็น
ไอ้ชัดหัก
ชาร์จฮัก
ชื่อฉัดหัก
ชัดหัก
มึงเรียกเหมือนไอสัตว์หักยังไงก็ไม่รู้เขาชื่อว่าฉัดท้อง
โอ้ชัดหัก
ฉัดหักเหรอ
โอ้
เอ้ยทำใจเหอะวะ ทำใจทำใจ ไม่พอใจไม่ชอบก็ต้องตาม เมื่อคืนฝันไม่ดีเลย
ฝันว่าอะไรอ่ะ
ฝันว่าตัวเหี้ยขึ้นบ้านด้วย
มึงก็หาว่า
โอ้ ฮะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกเงินทอง
เงิน
แม่มันฝันแม่นจริงๆไอ้ก้นครุก
ไอ้เวร เก่งซะด้วยเงิน
โอ้กูยังเบื่อเลยเด้อเฮ้ยไอ้หอกฮักเนี่ย
ทำไม
โอ้ยกูไม่ค่อยถูกกับมันหรอก
มันเป็นยังไง
มันมาทีไรมันก็ชวนแต่กูเขย่าไฮโหล
โอ้โหจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวกระทำ
จะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือเขย่า
ถูกต้องแล้วมันสอนเนี่ย ไม่ชอบมันเลย
ไม่ชอบมันดอก
กูก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันวันนั้นมาพากูไปเล่นดัมมี่คือกัน
เป็นไง
พาไปเล่นคู่ตงขาก็ผัวเมีย กูจะสู้เขาได้ยังไงล่ะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเมียอมเดี๋ยวผัวปี้แม่งทั้งคืนเลย กูเสียเพราะมันคนเดียวนี่แหละไอ้นายมีเรื่องเล่าเขาไหมลูก
โอ้ ไม่มีจ้ะ
จำไว้อย่าไปคบมันนะลูก
จ้ะ
มันจะเป็นไม่ต้อง
เฮ้ย
ว่าแล้ว
ไอ้เป็นปูดเป็ด
อาจ้ามีแต่ไอ้เป็ดนินทาแก
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เป็ดเป็น
ไอ้แป้น
ไอ้แป้น
ไอ้เวนเอาขี้ปลาหลังคาบ้านเปรตเลยเหรอ
นี่ฉันส่งซิกบอกพวกมันแล้วพวกมันไม่ยอมหยุดฉันขอโทษด้วยกัน
มึงนินทาอะไรกู
กูบอกแล้วไอ้เป็ดไอ้โปก
เปลี่ยนชื่อใหม่
ไอ้โปก
มันชื่อไอ้มึงชื่ออะไรนะไอ้ปูด
เออปูด
ไอ้ปูดเรียกยากกว่ามึงเปลี่ยนเป็นไอ้โปกดีกว่าไอ้พุทธ
ไม่ชื่อปูด
ไอ้เวนมึงเรียกโปกอะเต็มหน้าคนเลยโปกอะ
เขาให้ชื่อปาดที่จริง
ว่าเปลี่ยนใหม่มึงชื่อไอ้ปิ้นดีกว่า
ทำไม
จะเรียกง่ายๆหน่อย ไอ้ปิ้นปูดปิ้น
ปั้น
แป้นโปกปิ้น เชิงขือว่ะ
มึงก็เปลี่ยนโปกมาหากูกินได้นะเว้ย
เปลี่ยนแป้นแป้น
แป้นโปกปิ้น
โอ้โหชิบหายแล้วใครล่ะเป็นตัวปิ้น
กูไอ้ มึงไอ้หาฟัดเอ้ยมาถึงเจ้าของ
โอ้โหปิ้นชื่อหลินดีกว่าท่านชัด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 หัก
ว้าย
แม่ไปยังไงมายังไงพ่อคุณเอ๋ยพ่อกระดองหอมหนังเสียก่อน แหม
ใครเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละไอ้ปิ้น
จะใส่เสื้อชุดลายก็สวยด้วย
ลายอะไร
เขาได้งามอยู่แล้ว
ใส่ลายกระโลงทองด้วย
นี่แล้วไอ้ตัวโบดข้างบนน่ะเขาเรียกอะไรล่ะงั้น
อ้าวโกรธใส่กระดูกพ่อกูมั้ง
ไอ้เว้ยเอาไว้ใส่กระดูกพวกมึงสามคนน่ะสิ
โอ้ฉันหยอกฉันหยอกฉันหยอกเอ้ยแคทตายอีฉัดอีดอกทองเอ้ย
ไอ้กูบอกแล้วใช่ไหมสองคนมึงอย่าออกเฮ้อ
เอา
กูบอกแล้วใช่ไหมหาฟัดมึงอย่าออก
กูบอกให้เก็บปากกากูบอกให้เก็บปากกา
อีกะลีเถ่า
อีแหลมกูบอกตรงๆเด้อ
อะไรสิ
ทุกวันเนี่ยเวลามึงโต๊ดเนี่ยไม่คือชาวบ้านแล้ว
ทำไม
เป็นยังไง
มันผ่านสงครามมาเยอะมันโต๊ดเสียเนี่ย
มันเขาเรียกตดไอ้เวนเขาเรียกว่าด่าขาว
มึงพูดเหมือนมีเหตุผล
มาหาพวกฉันมีเรื่องอะไรอีก
ไอ้ปิ้นไอ้เป็ดโอ้ไอ้แป้น
ฉันแป้น
ไอ้ปูด
ฉันปูด
จ้ะฉันเปรตจ้ะเปรตเปรตฉันต้องยืนตลอดจ้ะเปรตต้องสูงกว่าใครจ้ะ
ไอ้เป็ดแป้นปูด
เปรตอยู่นี่จ้ะ
พี่มาหาในขณะนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง
ว่าจังได
อ้าว ก็องค์ราณีฝ่ายขวาของพระองค์ท่านฉัตรทอง ตอนนี้ส่งตังพระคัน
อ้าวทำไมไม่เก่าล่ะ
นั่นดิ
เวนไม่ใช่พระคันอย่างนั้น
มึงน่ะออกอาการโง่ตลอดกูเห็นว่านั้นมึงคันเต็มตัวใช่ไหม
ใช่
เสือกไปซื้อที่ตรวจคันมาตรวจที่บ้าน ไอเบนแล้วหันมามองเราพี่ขึ้น2 ขีดเนี่ยผมต้องคันตลอดชีวิตไหม
และทีมึงล่ะแม่งพาเมียไปคลอดลูก คิดดูแม่งไปคลอดกันไหน
กันไหน
คลินิกหมา ไอ้ชิบหายมันบอกเดี๋ยวลูกกูได้ออกมาขนปุ๋ย
กูชอบลูกกูไม่ต้องกินข้าวหายาทาขี้
มันช่างว่ากันเนาะ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
ฉันอยากจะรู้ได้เกิดว่า ในพระครรภ์ขององค์หญิงและองค์สุวรรณนั้น จะเป็นราชโอรสหรือราชธิดา
เพ
ราะว่าน้องสาวของข้า ฉันธนาก็ตั้งครรภ์เหมือนกัน
โอ้องค์หญิงฉันธนาใกล้จะออกแล้ว
ก็ใช่นะสิถ้าหากว่าฝั่งเขาเป็นผู้หญิง
อ๋อ
ก็สบายไป แต่ถ้าหากว่าเกิดออกมาเป็นผู้ชาย
ทำไมล่ะ
เฮ้ย ลำบากกันจะชัว
ลำบากอะไรอีกแก
อ้าวเขาเป็นราชโอรสอนาคตก็ก้าวไกล
อ๋อก็ดีแล้วก็ให้เขาเป็นบุญวาสนาเขาสมควรเป็น
แป้
อะไรแก
ไอ้ไม่อย่างนั้นสิน้องสาวกูเป็นเมียน้อยเป็นเสมือนกินอ้อยตอนบ่าย ยังไงยังไงซะวันนี้กูจะชวนมึงสามคน
ไปไหน
ไปขึ้นฝ่าพระองค์ท่านฉัตรทอง ไปดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในพระครรภ์น่ะจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ดีเหมือนกัน
คนไม่ใช่งัวไม่ใช่งัว
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไปพวกมึงช่วยกันร้องเข้ากูจะนำหน้าไปก่อน
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
จ้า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 
โอ้โอ้โอ้
หุยหุยหุย
โอ้ยลำสวย
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับ เจหนึ่งเราต้องพึ่งบารมีคุณแม่ท่านบุญมากมีขอบคุณน้องพี่มาชมลิเก รวยครับรวยแน่ๆมาชมจนแก่มาชมจนเฒ่าชมเถอะครับทั้งหนุ่มทั้งสาวชมเรื่องราวในท้องเรื่องต่อไป
มา
ขึ้นก็โพก็กว่า ไปหายาไข่มดแดง
จ้าจ้าจ้า
ขึ้นต้นโพต้นกับ
โอ้ยมันไปกินยาอะไรเขย่าขวด
มดแดงเอาอันนู้นอันนี้อันยาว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 เดินนั่งเดิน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 
แวบแวบแวบ ไป